สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ตอนนี้นะคะ เวลาตีห้าสิบนาทีเนาะ บัวบุษบง story อยู่หน้าสถานีรถไฟกรุงเทพเนาะ หรือสถานีรถไฟหัวลำโพงค่ะทุกคนนะ เพราะวันนี้บัวบุษบงจะเดินทางไปท่องเที่ยวโดยรถไฟค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะของด้านหน้าของสถานีรถไฟหัวลำโพงค่ะทุกคน เป็นสถาปัตยกรรมที่งดงามมากๆเลยเนาะ ไม่เคยเดินมาด้านนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะอยู่ด้านหน้าหัวลำโพงเนาะ ก็จะเป็นสถานีรถไฟใต้ดินเนาะ แต่ณขณะนี้คือยังไม่เปิดทำการนะคะ น่าจะเปิดประมาณหกโมงเช้าเนาะ เดี๋ยวเราแพนกล้องให้ดูด้านหน้านะคะ นี่ค่ะด้านหน้าก็จะมีร้านขายอาหารเนาะ และเครื่องดื่มไว้บริการนักเดินทางนะคะ แล้วก็ข้างในนู้นก็จะเป็นทางเข้าไปสถานีหัวลำโพงนะคะ ไปซื้อตั๋วไปขึ้นรถไฟได้เนาะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้าไปชมด้านในกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปภายในบริเวณที่จำหน่ายตั๋วโดยสารนะคะ ด้านในก็จะมีผู้คนพอสมควรเนาะมารอซื้อตั๋วนะคะ ด้านขวามือของเราก็จะเป็นที่นั่งพักสำหรับให้ผู้โดยสารนั่งพักนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นที่จำหน่ายตั๋วเนาะ ภายในอาคารซึ่งเป็นที่จำหน่ายตั๋วแล้วก็เป็นที่พักผู้โดยสารนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ มีร้านขายอาหารไว้คอยบริการด้วยนะคะทุกคน ด้านนู้นก็จะเป็นที่จำหน่ายตั๋วเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ชานชาลากันนะคะ ก็ออกด้านนี้ได้เลยค่ะ ด้านหลังนู่นก็จะเป็นห้องสุขาแล้วก็ที่อาบน้ำนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ การเดินทางมาที่สถานีรถไฟหัวลำโพง สะดวกสบายมากๆเลยค่ะทุกคนเนาะ มี เอ่อทั้งรถเมล์หลายสายแล้วก็มี รถไฟใต้ดินเนาะ บริการแท็กซี่เยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคนนะคะ อันนี้เราเข้ามาที่ เอ่อชานชาลาเนาะ ชานชาลาซึ่งณขณะนี้ก็จัดตกแต่งอย่างสวยงามนะคะ เดี๋ยวจะพาไล่ดูเนาะ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปได้นะคะทุกคนเนาะ ชานชาลา ที่สามและที่สี่นะคะ เนี่ยค่ะ ใครที่มาก็สามารถมาเช็คอินถ่ายรูปได้เนาะณบริเวณนี้นะคะ จัดไว้อย่างสวยงามเนาะ ด้านนู้นที่เห็นอยู่นั่นนะคะคือ คณะทัวร์ของเราที่จะออกเดินทางในวันนี้นะคะ ก็นำสัมภาระไป เอ่อกองไว้รวมกันนะคะ แล้วก็จะขนขึ้น เอ่อรถ บัสเนาะ แล้วรถบัสก็จะวิ่งไปรอพวกเราที่จังหวัดฉะเชิงเทรา พวกเราก็จะนั่งรถไฟไปกันค่ะทุกคน ตรงนี้ก็เป็น ชานชาลาที่ห้า และ ชานชาลาที่หกนะคะ เนี่ยค่ะเป็นจุดเช็คอินที่ สวยงามมากๆเลยค่ะ ก็ค่อนข้างสวยงามนะคะ ช่วงนี้ก็มี ผู้คนนะคะเริ่มออกเดินทางกันแล้วนะคะ ที่นี่ แม้จะไม่หนาแน่นเหมือนที่เคยเป็นมานะคะ แต่ก็ถือว่า มีการเดินทางกันเยอะขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น เครื่องตู้หยอดเหรียญเนาะสำหรับซื้อ น้ำดื่มเนาะแล้วก็มีพวก ขนมต่างๆเนาะ เราก็เข้าไป เอ่อไปดู ไปดูราคานะ
โปรดทราบท่านตลอดขบวนของการเดินทางมาจากขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามสี่จากหนองคาย
ว่าเรา จะซื้ออะไรราคาเท่าไหร่แล้วเราก็
โปรดเข้ามารอได้ชานชาลาที่สาม
ไปกดที่ตู้
ขณะขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามสี่จากหนองคายกำลังเข้าสู่สถานีกรุงเทพชานชาลาที่สามขอบคุณค่ะ
นะคะ เหมือนพี่คนนี้ นี่นะคะ เราก็มาดู มาดูราคาก่อนเนาะ แล้วก็ไปเลือก ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่ตังเข้าไป ตามราคาของที่ ที่เราจะซื้อนะคะ คุณพี่เขาจะซื้อ กระทิงแดงใช่ไหมคะอ๋อ เอ็มร้อยค่ะ ก็ราคาสิบสองบาทแล้วก็หยอดเหรียญเข้าไปเนาะตาม
ทราบผู้โดยสารที่เดินทางไปกลับขบวนรถไฟที่หนึ่งสองเก้าที่ปลายทางสถานีอุบลราชธานีเที่ยวกำหนดเวลาหกนาฬิกาสี่สิบนาทีมาถึงส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณานำสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถที่ในชานชาลาที่เจ็ดขอบคุณค่ะโปรดทราบผู้โดยสารที่เดินทางไปกลับขบวนรถไฟเที่ยวที่เก้าศูนย์เก้าหกหกขบวนรถไฟเที่ยวที่เก้าหนึ่งหนึ่งประเสริฐสมปฏิพัฒน์
ตามราคานะคะ เมื่อหยอดเหรียญ ครบแล้วเนาะ เขาก็จะบอกว่า รอสักครู่กำลังทำรายการ แล้วก็รับสินค้าจากช่องข้างล่างนี้นะคะ
เที่ยวเวลาหกนาฬิกาสามสิบนาทีปลายทางที่ขบวนรถในชานชาลาที่สิบเอ็ดขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็สะดวกสบาย เนาะ ตรงนี้ก็ เป็นสวนหย่อมเล็กๆนะคะ บริเวณชานชาลาที่เจ็ดและก็แปดนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามเนาะ พาทุกท่านเดินชม ชานชาลา ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะคะ เนี่ยค่ะเป็นบริเวณ รถไฟก็จะเข้ามาเทียบท่าที่ชานชาลาเนาะ เมื่อเราซื้อตั๋วแล้วเราก็ดูที่หน้าตั๋วเราว่า รถไฟของเรานั้นจอดเทียบท่าที่ชานชาลาไหน เราก็ มารอที่บริเวณชานชาลานั้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมบริเวณชานชาลาที่เก้ากับสิบเนาะ ก็ตกแต่งประมาณนี้ค่ะ สวยงามค่ะตอนนี้ก็ฟ้าเริ่มสางแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะ คณะของบัวบุษบงนะคะก็จะเดินทาง โดยรถไฟค่ะทุกคน ขึ้นที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะคะ รถไฟจะออกในเวลาประมาณหกโมงสี่สิบห้านาทีค่ะ แต่ว่าบัวก็นัดพวกเรามาก่อนเวลาเนื่องจากว่า จะมีรถบัสนะคะมารับกระเป๋าของพวกเรานะคะ
โปรดทราบขณะนี้เวลาประมาณสามนาทีได้เวลาขบวนส่งตามขบวนที่สิบเอ็ดกรุงเทพปลายทางอุบลราชธานี
ที่นี่เนาะ แล้วรถบัส ก็จะ วิ่งไปรอรับพวกเราที่
เที่ยวกำหนดเวลาห้านาฬิกาสิบห้านาที จอดเทียบขบวนในชานชาลาที่ห้าออกเดินทางเที่ยวต่
สถานีรถไฟ ฉะเชิงเทราค่ะทุกคนเนาะ เราก็จะนั่งรถไฟจากที่นี่ไปที่ฉะเชิงเทรา แล้วก็ไปขึ้น เอ่อรถทัวร์นะที่เราได้ฝากสัมภาระไว้แล้วนะคะ เราจะถึงฉะเชิงเทรานะคะ ตามกำหนดการก็ประมาณ แปดนาฬิกาค่ะนะคะ ตอนนี้ก็ ทุกคนนะคะ คณะเดินทางของเราก็ต่างแยกย้ายบันทึกภาพนะคะ บัวบุษบงก็ได้พาทุกท่านเดินเที่ยวชมบรรยากาศของ สถานีรถไฟหัวลำโพงในเวลาเช้าๆกันแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อย่าลืมนะคะเดินทางไปเที่ยวด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็จะไปเอ่อสามจังหวัดค่ะ ก็จะมีฉะเชิงเทราปราจีนบุรีแล้วก็นครนายกเนาะ แล้วติดตามกันตลอดคลิปเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยค่ะสำหรับคำแนะนำ คำติชมแล้วก็ กำลังใจเนาะที่ส่งมอบให้กับบัวบุษบง story เสมอมานะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณนะคะ
โปรดทราบขณะนี้เป็นนาทีได้เวลาขบวนรถเร็วอิสระปักใจ
ลากันไป ด้วยภาพของ
ยี่สิบเอ็ด กรุงเทพปลายทางอุบลราชธานีเที่ยวกำหนดเวลาห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีจอดเทียบประจำในชานชาลาที่ห้าออกจากสถานีตู้ขอบคุณค่ะ
สถานีรถไฟหัวลำโพงค่ะ บ๊ายบายค่ะ